กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นต่างดาวผู้สาวสำน้อยซอยจูสุขุสุคนเด้อวันนี้พี่ก็จะมาเล่นโหมดหนึ่งต่อหนึ่งนั่นเองนะทุกคนนะมาเรามาเริ่มกันเลยแต่ก่อนจะไปกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย มาผมจังหวะนี้พี่ก็เจอเอ่อน้องเบคอนนะ มาเลยเปิดก่อนได้เปรียบนะผมจังหวะนี้ต่อยหนึ่งสองสามแดนมา จับยกแล้วก็ทุบ พื้นแล้วก็เหยียบอ้าวเอากูจะเหยียบโอ้โหจังหวะนี้เอาใหม่ครับผมไม่ทันนะเมื่อกี้นะ กด skill หนึ่งนะเมื่อกี้โอ้พลาดเลยไม่งั้นหล่อแล้วพ่อหนุ่มเอ้ย มาครับผมโดดย่องย่องหลบก่อนนะ ดูเออเออเออดูจังหวะให้ดีๆนะทุกคนนะจังหวะนี้พี่เข้าเข้าหนึ่งสองสาม เอา วืดนะครับผม กะจะหล่อซะหน่อยแต่กับ ไม่วืดนะครับผมจังหวะนี้นะไม่วืดแล้วเอาจริงนะพี่เอาจริงเอ้ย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 หลบนะหลบนะพ่อหนุ่มนะเข้ามา เอาเอา ไปยืนบล็อกต่อหน้าเขาทำไมเอาโอ้ย เออเออเออไอ้นี่มันเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าน้องอย่าอย่าใจเย็นใจเย็นคุยกันก่อนมีอะไรคุยกันก่อนเออ เอามา นี่ นี่ไงนี่ไงโดนแล้ว เอ้ามันเด้งไปอีกทางนึงว่ะ <laughs> เฮ้ยไม่เอาเท่นะทุกคนนะไม่เอาเท่แล้วอ่ะมันมันห้าสิบห้าสิบนะทุกคนนะมันไม่เท่นะครับผม finish ไปเลยนะจังหวะนี้ เอาต่อนะครับพ่อหนุ่มเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ถ้าพี่ combo ไม่ไม่ถูกใจใครก็อย่าด่าพี่เด้อพี่เล่นไม่ค่อยเก่ง พี่กำลังหัดอยู่ไอ้น้องมา หนึ่ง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 เอ้ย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  ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็นเอ้ยโอ้ไอตัวเบคอนนี่มัน ไม่ค่อยเก่งนะแต่ว่า พี่ไม่ค่อยเก่งเหมือนกันไงเรา โอ้โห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  มาครับผม เฮ้ยไอ้นี่มึงวิ่งพลาดจังวะ เออเอ้ย เอ้ยโอ้เวียนหัวไปหมดละ กูเวียนหัวไปหมดละ นี่ไงโดนเฮ้ยมัน บล็อกบล็อกไม่ทันอ้า โดน โอ้โห เฮ้ยมันก็เอาเรื่องอยู่มันไม่ใช่ขี้ๆเลยนี่ เห็นไหมมันหลบได้มันหลบได้แต่ว่ามันบล็อกไม่ทันยังไงแล้ว เฮ้ยอืม กูไม่เล่นท่ายากแล้วกูเอาง่ายๆนี่แหละ กูเอาง่ายๆนี่แหละไม่ท่ายากแล้วน้องๆไม่ท่ายากแล้วนะ ไม่ท่ายากแล้วนะน้องๆพี่เคาน์เตอร์ครับผม อือ เออวนกูเป็นปลาไหลเลยไอ้บ้า อือกูไม่ท่ายากแล้วกูเอาง่ายๆนี่แหละ เอา เหยียบก็จบแล้วเมื่อกี้กดโดนติ เอ้ยเอ้ยเข้ามานะเข้ามา พี่ก็ไม่อยากจะ กดอันตีหรอกนะน้องๆนะ แค่เหยียบก็ตายแล้วเมื่อกี้ เอ้ยไม่โดนว่ะ ไม่เป็นไรครับไม่โดนไม่เป็นไรครับผมตายอยู่ดีนะทุกคนนะเรียบร้อยเป็นหนึ่งศพนะจังหวะนี้ไปกันต่อ มาฮะเจอกับน้องเอ่ออะไรวะเนี่ยมันขี่แพะเหรอวะนั่นน่ะเฮ้ยเฮ้ยมันขี่แพะว่ะมันขี่แพะวะขี่แพะเหรอไอ้หนุ่มมานี่ดิขอจับทุ่มนะครับต่อยต่อยเอาไม่โดนว่ะ เขาแดดออกนะครับผมจังหวะนี้นะ มาครับผมบล็อกก่อนนะครับผมตั้งการ์ดไว้รอเลยตั้งการ์ดไว้รอเลยเข้ามาครับผมเข้ามาเอาโดนเฉยกดบล็อกเร็วไปฮะจังหวะนี้นะ เอ้ยมาขอหนึ่งดอกดิขอสักดอกดิขอสักดอกไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ขอพี่ combo เท่ๆนี่ขอพี่ combo เท่ๆหน่อย ไอ้หนุ่มมานี่ อุ้ย เราไม่ต้องแบบสุรุ่ยสวายนะทุกคนนะเราก็ต้องรอจังหวะให้ดีๆนะผม รอเราต่อยโดนนะ รอเราต่อยโดนนะแล้วค่อย combo นะอย่างนี้นะอย่าปล่อย skill มั่วนะทุกคนอย่าปล่อย skill มั่วนะอย่างนี้ไงอย่างนี้ไงเรา ต่อยให้โดนก็พอโอ้มัน slow ว่ะ เหมือนมันจะ lag ๆนะทุกคนนะ ดูดิโอ้โห slow แบบ motion เลยทุกคนอืมเอาบล็อกไม่โดน โอ้ยหลุดบล็อกหลุดบล็อกหลุดบล็อก เอาเรื่องอยู่นะทุกคนนะ เออต่อยให้โดนอ้า กระเด็นนะจังหวะนี้พลาดพลาดพลาด แล้วก็ต่อยเอา ต่อยไม่ออกต่อยช้าจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นไงเราใจเย็นเย็นไงเราพี่ขอ combo เท่ๆหน่อยพี่ขอ combo เท่ๆโอ้ยมัน รู้สึกว่ามันจะ lag ๆนะทุกคนนะพี่รู้สึกว่ามันไม่ smooth เลยว่ะ เออน่ะ เอ๊ะว่าแล้วทำไมกูบล็อกไม่อยู่ มาทุกคนมาเอา สู้กันอย่างนี้แหละ นะครับมามาเลย ขอดอกหน่อยขอหน่อยพ่อหนุ่ม มันหนีหรือเปล่าวะ จะหนีหรือเปล่าจะหนีหรือเปล่า รอแดดนะครับผมเขารอแดดนะ อืม แต่เรามวยวงในครับผมเรามวยวงในอ่ะนั่นไง เอ้ยเรามวยวงในอยู่แล้ว โอ้เขาเคาน์เตอร์ว่ะ เอ้ยเราน่าจะเคาน์เตอร์บ้างนะทุกคนนะ อืออย่าบอดอย่าหมดนี่ไง พอกูเคาน์เตอร์แล้วก็ไม่เอาเออไอ้หนุ่ม เล่นดีนะทุกคนนะเอา มาอือไม่โดนอีกเอ้ยบล็อกบล็อกไม่ทันอีกอ๋อ มันแปลกๆเลยบล็อกไม่ทันนี่ มาทุกคนอุ้ย แล้วก็ไม่โดนด้วยนะอือนี่ไง อือไม่โดนก็ไม่เป็นไรไม่โดนก็ไม่เป็นไรขอต่อยทีนึง ยก ยกสิโอ้ยไม่ยกเลย เอาใหม่เมื่อกี้ก็สักเรียกยี่มัน cooldown นะทุกคนนะ อุตส่าห์แบบ จะหล่อๆเท่ๆแล้วไม่เป็นไรครับทุบไปเลยครับผม finish ไปนะ อ่า มาอยู่ไหน มาหน่อยพ่อหนุ่มพี่เล่าร้อนเหลือเกินตอนนี้อะไรครับพี่มาแล้ว อ๋อเขาบอกว่าไม่ต้องกด ulti นะได้พี่ไม่ใช่สายกด ulti อยู่แล้วเนาะ ขอมาพี่ก็จัดให้นะพี่เป็นคนใจดีอยู่แล้วเนาะ เอา อืม slow มันมัน slow เหลือเกินนะทุกคน เราต้องแบบต่อยแล้วก็คอ combo ไปเลยอ่ะ ดูดิ ดูดิมันไม่ลอยโอ้โห มันเพิ่งจะลอยอ่ะดูดิโอ ครับผมไปกันต่อนะทุกคนนะจังหวะนี้ไป เอ่อ อะไรวะนั่น พี่เอ่อพี่ไปเพราะว่ามันลอยนะเพราะว่ามันแหลกไงล่ะ นั่นเห็นไหมโอ้ยกูจะ combo ดีๆหน่อยเออมันเป็นซะอย่างนี้ใครเจอแบบประเภทนี้บ้างทุกคนนะทำยังไงบ้างอ่ะคอมเมนต์บอกพี่ร้ายหน่อยนะถ้ามันแหลกอย่างเงี้ย โอ้โห มัน combo ไม่ติดนะ เราต้องแบบต่อยต่อยต่อยแล้วก็ skill เลยนะทุกคนนะ อ๋อเขาบอกเขาแหลกอ่าไม่เป็นไร นะรีบจบจบแล้วครับ รีบจบจบแล้วก็ไปเจอตัวใหม่นะทุกคนนะอืมนั่น กูว่าไม่เล่นท่ายากแล้วว่ะ ไม่อยากเล่นท่ายากแล้วอะทุกคนไม่อยากเล่นท่ายากแล้วต่อยโดนแล้วก็ skill เลยนะจังหวะนี้ dash ไปทำไมอะ dash ไปทำไม อืม นี่เราเอ้า จับพี่นะมันนึกว่าพี่จับมัน มาครับผมมาครับผมมา ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มนี่ ไอ้รังแกสายนั่นเองอ่ะดูดิมันขี่แพะ มันขี่แพะด้วยทุกคนเอ้ย เรื่อง ว่าเราจะเอารถเข็นมาขี่บ้าง ตบตบตบ skill ไปเลยนะทุกคนนะลากเข้ามุมครับผมจังหวะนี้เหยียบซ้ำแล้วก็ ต่อยไม่ต่อยครับผม เฮ้ย อย่างชอบเลย กูอย่างชอบเลยอ้อย สึกขัดขัดว่ะขัดขัดว่ะพี่ขัดขัดว่ะไอ้หนุ่มพี่ขัดเองมากเลยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม โหที่มัน skill เรานี่แบบโป้งป้างโป้งป้างมากเลยนะทุกคนนะแต่ว่าเราแบบ พอ skill ใส่มัน <laughs> มัน slow อ่ะโอ้ไปเจอคู่ต่อไป มา อ่าพ่อหนุ่มนี่ใช่พ่อหนุ่มหรือเปล่าตัวผู้หญิงนี่เฮ้ย มันใส่สูทว่ะ มันน่าจะแบบเท่หรือเปล่า เอ้ยเอ้ยต่อยครับผมเฮ้ยเอ้ยมันเป็นงานนะนี่เฮ้ยเอ้ยมันเป็นงานนะนี่ทุกคน ดูดิดูดิโอ้ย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 นั่นไงโดนก่อนหนึ่งหมัดฮะจังหวะนี้เออหนึ่งศูนย์ ไปต่อให้ก่อนนะทุกคนนะต่อให้ก่อนพี่ต่อให้ก่อนเอาไหมเอาไหมคนรอของไอเอาวะมาโอ้ หลบหนีป่ะมันหลบป่ะ จะไปไหนพ่อหนุ่มไม่ใช่พ่อหนุ่มนี่ต้องเรียกว่าอะไรไม่สาวน้อยป่ะ จะไปไหนไม่สาวน้อยวันนี้อือ อีไม่โดนอ๋อเหมือนเคาน์เตอร์ เอ้ยจะเหยียบพี่เหรอน้องจะเหยียบพี่เหรอน้องพี่รู้พี่รู้พี่รู้ทันพี่รู้ทัน เอ้ย ท่านี้พี่เคยทำมาก่อนนี่น้องพี่ฝึกมาแล้วหมื่นกว่าปี โอ้ โดนต่อยก่อนนะจังหวะนี้ หมื่นกว่าปีช่วยอะไรไม่ได้นะหมื่นกว่าปีช่วยอะไรไม่ได้นะจังหวะนี้พอสิ เป็นไงเราเอ้าเว้ยจะ combo เท่ๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะ combo เท่ๆหน่อยก็ไม่ได้เนาะเอาง่ายๆแหละเออ เออเอาเอาอย่าไปโดนอีก บัดซบจริงๆ เคาน์เตอร์ก็ไม่โดนอีกอ่ะ สวยแล้วครับสวยแล้วทุกคนต่อยก็ไม่โดน <laughs> กูเล่นกูเล่นไม่ถูกใจใครก็อย่ามาด่ากูเด้อเออ นี่ไงเรานี่ไงเรา อืมเอาง่ายๆแบบชัวร์ๆแล้วกันนะทุกคนนะไม่ต้องแบบ ลีลามากนักนะครับผม ต่อยโดนก็ skill ไปเลยฮะอย่างวันนี้ไป ไอ้หนุ่มนี่ อืม มานี่ไงแล้วเจอหน่อยเป็นไงต่อยแล้วก็เหยียบครับผมอ่า แดดออกทันนะจังหวะไอ้เป็นไงเรา โดนแล้วจังหวะนี้โดนแล้วพอหนุ่มขอเหยียบหน่อยเอ้ามันกระเด็นไปทางนู้น นึกว่ามันจะแดดนะตอนแรกอ่ะพี่ก็เลยรอจังหวะก่อน ไม่เป็นไรครับผมจังหวะนี้ เอ้ย เอาเอา แดดมาเจอหน้าโอ้ยเขาไม่ต่อยต่อนะถ้าเขาต่อยต่อเราน่าจะโดนเมื่อกี้ ต้องพยายามหลบอ่าแดดเขาให้ดีๆนี่ไงเห็นไหมเขาต่อยต่อ เราก็โดนอย่างนี้เลยนะทุกคน จังหวะแรกต้องให้แบบคมๆนะนี่ไงเขาต่อยต่อยเราโดนอ่ะ เราก็ต่อยเขาไม่โดนเหมือน <laughs> อะไรวะเออต่อยไม่โดนไม่เป็นไรขอแค่ skill โดนก็พอ อ่า เฮ้ยอย่าตึงอย่าตึงเข้ามาอย่าตึงไอ้หนุ่มอย่าตึงไอ้หนุ่มพ่อหนุ่มเข้ามาโอ๊ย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 เอ้าตอนแรกกูว่ากูต่อยโดนมันนะทำไมหลังๆมันโดนกูวะ เอ้ย เฮ้ยใจใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นมีอะไรคุยกันก่อนมีอะไรคุยกันก่อนโดนกูแล้วโดนกูแล้วจังหวะนี้ ขออีกหน่อยดิป้าบนี่พี่รอให้นิ่งๆก่อน ขอปั๊บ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 เอ้ามันจะมันจะเคาน์เตอร์เราอ่ะทุกคนนะถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้านะน้องๆ